สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำบะหมี่กรอบราดหน้าเห็ดรวมกันนะคะ เดี๋ยวเราอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็มาทอดตัวบะหมี่ค่ะ ให้เพื่อนๆ1ก้อนแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ น้ำมันร้อนค่ะ ให้ใส่เลยนะคะ ลงน้ำมันพอประมาณค่ะ กระเทียมประมาณ1ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวนะคะเอาเป็นแบบละเอียดหรือว่าแบบหยาบก็ได้ค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราจะนำเห็ดทั้งหมดเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ ปริมาณของเห็ดเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆจะใส่ค่ะ เขาก็จะขายเป็นห่อๆก็ซื้อมาสักใส่สัก 2-3 อย่างนะคะ อย่างละ1ห่อเลยค่ะ ตอนนี้เราจะใส่น้ำเลยค่ะ ก็ใส่ประมาณ700มิลลิลิตรหรือ800มิลลิลิตรนะคะ ก็อยู่ที่ ก็จะทำรับประทานได้ประมาณสัก 2-3 ที่ค่ะ เห็ดเราเริ่มที่จะนุ่มตัวแล้วนะคะ เราก็จะปรุงเครื่องด้วยน้ำมันหอยประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะเกินๆหน่อยนะคะ กุ้งจะสุกเร็วเราก็จะลงกุ้งเลยนะคะ พอกุ้งเริ่มสุกให้เพื่อนๆเปิดไฟแรงๆนะคะ ให้เตรียมแป้งมันไว้สัก3ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปริมาณเท่านี้ค่ะ ใส่เลยค่ะ ความเหนียวเอาตามที่ชอบเลยนะคะ เราก็จะเอาข้นประมาณนี้นะคะ เมื่อใส่แป้งสุกแล้วเนี่ย ก่อนนำขึ้นเนี่ย เราก็จะใส่เป็นตัวก้านคะน้าลงไปหน่อยค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ ใครมีเหล้าจีนนะคะ ให้เพิ่มความหอมด้วยเหล้าจีนประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ใครชอบไข่ไก่นะ ให้ใส่ตอนนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความหอมมันนะคะ บะหมี่กรอบราดหน้าของเราก็เรียบร้อยนะคะ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากค่ะ ก็เพื่อนๆทดลองทำกันดูค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ